สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพามาดูเป็นรถซิตี้คาร์นะครับ รถยอดนิยมเลยเป็น Honda Jazz ตัว หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันเก้า ครับ รหัสของเขาก็จะเป็นตัว Jazz จี ดี นะครับ รหัสที่เขาเรียกกันตัวนี้ สีขาวสวยแล้วคันนี้ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดของรถกันนะครับ ตัวนี้แม็กที่ได้มาก็จะเป็นในส่วนแม็กขอบ สิบห้า นะครับแต่ยางยังใหม่อยู่เลยยางปี ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ ยางยังใหม่อยู่ใช้ได้เลยครับ ภายนอกคันนี้ก็มาเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ มีชุดแต่งมาด้วย ก็มีในส่วนของไฟตรงกระจกมองข้างมาให้นะครับ เนี่ยมีลิ้นหน้านะครับ สเกิร์ตข้างมาให้ แล้วก็พร้อมสปอยเลอร์มาครับดีไซน์ของเขาที่ออกแบบมานี่ค่อน ค่อนข้างจะถูกใจวัยรุ่นนะของแจ๊สเนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูภายในกัน ครับ ห้อง วางสัมภาระด้านหลังนี่ก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับสำหรับแจ๊สคือรถเขาจะขยับไซส์ขึ้นมาครับ จะไม่ไม่ไม่เล็กเหมือนอีโคคาร์ครับ เขาจะขยับไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้นะครับ พับเรียบลงไปได้เลยแยก หกสิบ สี่สิบ เนอะเวลาเราเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระครับ ครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันอีก ครับ เนี่ยเวลาพับมาจะเรียบไปเลยครับ สามารถวางของเนี่ยมันก็เอ่อวางยาวได้เลยเนาะ ใช้งานง่ายครับตัวเนี้ยไม่หนักนะครับเนี่ยแค่ดึงดึงตัวนี้ขึ้นมาครับพับลงแล้วก็ดึงขึ้นมาใช้งานง่ายอยู่ครับ ภายในก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะครับตัวนี้อันนี้ก็เป็นตัวเบาะที่เป็นผ้าเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีรอยขาดนะครับ สภาพสวย วางแก้วอะไรให้ด้วยครับ ตัวนี้ ของ เจ้าของเดิมเนี่ยไปติดในส่วนของเป็น เป็นตัวครอบครับเป็นลายคาร์บอนนะครับ มันสามารถแกะออกได้นะถ้าไม่ชอบเขาเป็นตัวครอบไปตัวหนึ่งแต่ว่าดูแล้วก็โอเคนะครับสวยดี ได้นะครับ ผ้าก็ผ้าเดิมจากโรงงานนะครับไม่ได้เปลี่ยนไม่มีรอยขาดอะไรสภาพถือว่าโอเคครับ กระจกก็เป็นไฟฟ้าสี่บานนะครับตัวนี้ด้านคนขับเป็นออโต้นะครับ ตรงนี้มาในส่วนของตัว กระจกไฟฟ้ากระจกมองหลังนะครับสามารถทำไฟฟ้าได้ครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพเบาะกันก่อน ตัวเบาะเขาออกแบบมาเนี่ยปีกเบาะค่อนข้างสูงนะครับเวลานั่งเนี่ยมันทำให้ค่อนข้างกระชับ ตัวกุญแจเนี่ยเป็นกุญแจ กุญแจรีโมทนะครับเป็นกุญแจพับ รีโมท เดี๋ยวเรามาลองดูกันคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบสามก้านนะครับตรงนี้ก็จะมีควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงครับเนี่ยครับตัวคอนโซลกลางเนี่ยอย่างผมเรียนตอนแรกนะเป็นเป็นชุดแต่งครับเป็นตัวครอบลงไปอีกทีหนึ่งครับเป็นลายคาร์บอนครับ วิทยุก็เป็น เจ วี ซี นะครับระบบสัมผัสมาครับ ครับ ส่วนระบบความปลอดภัยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับ ครับผม ที่ผมชอบอีกส่วนหนึ่งคือตัวนี้เบาะเนี่ยครับเนี่ยเขามีในส่วนที่เท้าแขนมาให้ด้วย เวลาใช้งานเนี่ยค่อนข้างสะดวกเวลาเรานั่งครับเนี่ยมันเท้าแขนอย่างเงี้ยเวลาวิ่งทางไกลอะไรค่อนข้างโอเคเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับเดี๋ยวผมมาแจ้งราคาให้ทราบกัน มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้ครับผมเรียนนิดนึงนะครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเอ่อเขามีการพ่นสีคานหน้ามานะครับแต่ว่าไม่ได้มีการชนหนักนะครับอาจจะมีแปะหน้ามานิดนึงแล้วเขาก็เลยพ่นคานสีมาด้วยครับเนี่ยเขาดูจากรูนะครับหรือว่ารอยรอยพับเนี่ยปกติหมดนะครับไม่มีการเคาะอะไรครับ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์แบบ i-VTEC แล้วนะครับ เป็นตัวเครื่อง i-VTEC แล้วใช้ได้น้ำมันถึง อี ยี่สิบ แล้วตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูสภาพเครื่องก่อนก็ แห้งๆนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันอะไร สำหรับ Honda Jazz ตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันเก้า คันนี้นะครับของเราตั้งราคาไว้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทครับ ลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube ผมไว้ได้นะครับ หรือว่าสามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 เจ็ด ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ